ยูกิหนีไปลูก ติ่งเหมือนทะแม มันชอบเคมนะมุงแง่ ติ่งแปดออกมาเคมน้องยูกิอีกแล้ว ไม่ดูหนังหน้าแม่ตัวเองเลยนะ ออกมาเคมคนอื่น ติ่งแปดมันยังบอกนะ บอกว่าน้องยูกิเนี่ยอายุ 18-19 เองนะทุกคน แต่ถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ยพังๆไม่ได้ต่างอะไรจากยูกิเลย สวยอ่อนกว่าวัยมาก พวกบูลลี่นางอคติเกินไป นางลูกสองแล้วไม่ได้ดูจากยูกิเลยนะใครว่าพังๆแก่มาดู ยืนคู่ยูกินึกว่ารุ่นเดียวกัน สวยคนละแบบ แต่ยังไงยูกิก็เด็กละมุนกว่า ยังไงก็ดูออกว่าพังๆแก่กว่า แต่สวยคนละแบบอยู่แล้ว ต่างอายุสวยในแบบเขา อายุแบบเขาปกติ ด้วยแสง อาจจะทำให้ดูเด็กลง แต่ไงก็ไม่ได้ดูว่า 20 ปีต้นๆแน่นอน ดูหนังคอซี่ทำไมว่าไม่แก่ แก่กว่าน้องยูกิ เนี่ยก็เป็นการเคมของติ่งทะแมนะ ไปเคมถึงน้องยูกิ ยูกิน่ารักสดใส แต่อันเนี้ยเนี่ย มันหน้าหม่นหมองนะคะ หน้าอมทุกข์ตลอดเวลา หน้าแก่ หน้าไม่เด้ง หน้ามันเหี่ยว ก็ยังเอามาเปรียบกับเด็กนะ จะให้อ่อนเยาว์ให้ได้เลย พวกมาลี อย่ามามาลีแถวนี้ มึงลองเอาอีพังพังไปล้างหน้าดูสิยูกิกับพีพีมองแล้วดูมีราศีออร่ามาก อีกคนมองดูแล้วผังมาก ดูไม่ออกเลยเหรอคะ คนหนึ่งเห็ดผึ้ง อีกคนหนึ่งดอกซากุระ ให้ได้เคมหน่อยเถอะ ถ้าแน่มาโชว์หน้าสดกันเลยดีกว่า จะเหี่ยวขนาดไหน ยังไง มันก็เทียบกับน้องยูกิไม่ได้ เท่ากัน เอาตาไหนดูวะ กล่อมกันเองอยู่นั่นแหละ ติ่งน้ำมา เสียงแหลมอย่างกับเป็ด ก็ว่าเพราะ โอ้ย สงสารน้องยูติกาบ อย่าเอาไปเทียบกับน้องเลย น้องสวยสดใส สมวัย ไม่ได้ประดิษฐ์ ไม่ได้พยายาม น้องพีพีคู่จิ้นน้องก็น่ารัก หล่อบริสุทธิ์เช่นกัน ไม่ได้ผ่านประสบการณ์โชคโชน คิดได้ไง เอารุ่นแม่กับรุ่นลูกมาเทียบกัน มึงบ้าเปล่า วันก่อนติ่งนาง เอารูปมัดแกะสองจุก ฟูฟูโพสคู่กับน้องแอนอรดี แล้วบอกว่าสวยกว่าน้องแอน เฮ้ย คิดได้ไงตลกมาก จะบ้าตายกับติ่ง มึงไปเคมทุกคนเลยนะ ทั้งแอนทั้งน้องยูกิ ไปสงสารดาราเขาด้วย เขาไม่ได้ต้องการให้มาเคม เพราะมันคนละเบอร์ ก็สวยอยู่ หมดไปหลายแสนกับหน้า แต่ถามความสวยธรรมชาติ สู้ยูกิไม่ได้ ยูกิเต็ม10ไม่หัก ฉันเป็นยูกิ ฉันก็งงนะว่า ฉันอายุ 18 19 เอาป้า 40 มาเทียบกับฉันได้ไง สงสารลูกยูกิจังเลย ต้องมาเจออะไรแบบนี้ โดดเด่นอยู่คนเดียวก็ดีอยู่แล้ว แต่ติ่งก็เข็มยิ่งกว่าเขมรอีก จะเด็กให้ได้ว่างั้น ยูกิกับพีพีเขาสวยหล่อธรรมชาติ แต่ว่าอีกคู่ต้องพึ่งมีดหมอ กับมีเงินล้านถึงจะน่าดูได้ วัดกันที่ระบบภายในดีกว่า ยูกิน่ารักสมวัย อย่าหาเอาไปเปรียบเทียบขนาดนั้น อย่างไงมันก็เปรียบกับยูกิไม่ได้นะ ยอมรับความจริงเถอะ ติ่งทั้งหลาย มันเปรียบกับยูกิไม่ได้ อีกี้ยังเตือนอีก ให้ทุกคนระวัง มันเริ่มแล้วมุแง่ คอมเมนต์กับแชร์ระวังกันด้วยนะ อย่าเสือกจนต้องซวยเอง ประสบการณ์ตรงจากอีกี้ รอบนี้แม่ใหญ่ มันเอาจริง ถึงขนาดสร้างกลุ่มขายบัตรสนับสนุนทางกฎหมาย แถมเตรียมเปิดตัวทนายคนใหม่ เชื่อกูนะเพื่อนๆ คอมเมนต์แบบสุภาพ แชร์อะไรดีๆได้ แต่อย่าใส่แคปชั่นที่มันเป็นด่า โพสต์ไหนที่เป็นคำด่าเอ่ยชื่ออย่าไปแชร์ เพราะมันฟ้องเข้าเต็มๆ แชร์เท่ากับโพสต์ หมุแง่ งือ ขายบัตรหาค่าทนายเลยเหรอ งานนี้ไม่มีเงินค่าทนาย ต้องขายบัตรก่อน ไม่ได้แดกฉันหรอก เพราะปัจจุบันพวกสอดอไม่ดี ก็ได้รับกรรมเรื่อยๆ คนไม่ดีมันจะดึงดูดคนไม่ดี สิ่งไม่ดี เราก็แค่สนับสนุนคนที่เรารักเราชอบ ใช้ผลงานต่อสู้กันดีกว่า ดีกว่าใช้ทนายสู้กันแน่นอน ไม่เคยเข้าไปในเพจนั้น บล็อกทุกช่องทางจ้า นอกจากจะมีคนแชร์ กูก็เลื่อนผ่านจ้า ไม่เคยให้ค่า ไม่เคยคอมเมนต์ เราจะดูคอมเมนต์เฉพาะในกลุ่มผู้ใหญ่บ้าน คนรักผู้ใหญ่บ้าน แคปชั่นด่าเป็นยังไงกี้ ขนาดไม่มีแคปชั่นด่า ลงแค่รูปเขมรโดนทัวร์มันยังติดแดงเลย ไม่ได้แดกกูนะ กูอร่อยด่า กูแอบด่าจ้า ไม่ได้แดกกูหรอก และอีกอย่างมันฟ้องเราไม่ได้หรอกทุกคน เพราะเราไม่ได้พูดถึงมันนี่ อย่ามันอยากร้อนตัว ออกมารับเองก็เรื่องของมัน บางคนชอบแฉไม่รู้สี่รู้แปด โดนฟ้องคือสู้ไปก็แพ้ แฉเท่ากับโพสต์ ไม่ต้องไปแฉอะไรจากมันทั้งนั้น ระวังนะ มันเริ่มแล้วมูแง่ เราอย่าไปเข้าทางมันล่ะ ตอนนี้มันกำลังหาเงินสู้คดี ที่อดีตผัวฟ้อง5 ล้าน มันไม่รู้จะใช้วิธีไหน หาเงินไปจ่ายอดีตผัว เพราะทั้งเนื้อทั้งตัว มันมีติดบัญชีเหลือแค่2 ล้าน มันก็ใช้วิธี ฟ้อง FC ที่เข้าไปด่ามันนี่แหละ เพื่อเอาเงินไปจ่ายผัว5 ล้าน แบบกลึบๆ โอเคระวังกันด้วยนะ ไม่ได้แดกหรอกใต้เม้นกูเรียกคุณ ข้างนอกกูเรียกอี เราสามารถวิจารณ์ได้ แต่ต้อง save ตัวเองนะคะ อีกี้มันเคยผ่านประสบการณ์นี้มาแล้ว แบบนี้เรียก donate ไหมก็แล้วแต่คนมอง แต่แฟนคลับเขายินดีไม่ผิดหรอก เราเคยเห็นในกลุ่มจ๊อกจ๊อกเอามาลงว่า มีคนขอ donate ไปจ่ายค่าทนาย มันไม่สามารถทำได้ เราเลยสงสัย ระวังกันด้วย มันมาแล้ว ขายบัตรเพื่อช่วยติง เขาจะใช้ชีวิตกันโดยไม่รู้ว่าตัวเองผิด และรู้จักรับผิดชอบเลยหรือ ขอโทษกับสิ่งที่ตัวเองทำได้ตลอดไปจริงๆ ไม่เคยเข้าไปในเพจมันบล็อกทุกช่องทาง นอกจากจะมีคนแชร์ ถึงจะดู เรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังตัวกันด้วย อย่าไปเม้นอะไรให้มันจับทางพวกเราได้ ยิ่งพวกเราไม่สนใจ เดี๋ยวมันก็ดับไปเอง ลูกพี่มันเนี่ย ที่ออกมาตั้งกลุ่มปิด เดี๋ยวเงินก็หมด กินปูนร้อนท้อง พยายามโยนความผิดให้ผู้ใหญ่บ้าน ในทุกเรื่องราว ทุกเรื่องราวที่มันทำขึ้นเนี่ย มันก็ทำเองนั่นแหละ จะมาโทษใคร